ดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปิงปอง ซาแนลครับ มื้อนี้พามาเที่ยวน้ำตก ตามมาให้เก็บเห็ดพร้อมครับพี่น้อง เห็ดเผาะ พอได้แกงได้ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวสิรีวิวน้ำตกให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ อันนี้คือต้นกำเนิดของน้ำตกตาดนกเขียนครับ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ น้ำตกครับ นี่น้ำตกยังบ่หลายเนาะครับ ช่วงนี้น้ำตกยังบ่หลาย นี่ครับ นั่งพี่มานั่งพี่ ตากล้องมาพี่ครับ ยับมารีวิวนะครับ อันนี้เป็นจุดเช็คอินที่สวยอยู่นะฮะ น้ำตกตาดนกเขียนนะครับ งามบ่พี่น้อง ถ้าหน้าน้ำ น้ำก็จะเยอะ น้ำจะหลากแถวนี้เบิดเลยนะครับ แต่นี่เนี่ยก็จะเป็นอันตรายนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดน้ำน้อยก็จะขึ้นมาได้ แต่เก็บเห็ดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งทางนี้ครับ อันนี้เป็นต้นน้ำตกเลย เป็นลำธารเล็กๆ นะครับ มามากล้องมา ต้นน้ำตกนะครับ เป็นลำธารเล็กๆ เย็นสบายดีพี่น้อง มาเด้อครับ มาเล่นน้ำนำกัน น้ำตกตาดนกเขียนนะครับ นี่คือต้นกำเนิดที่แท้จริงของนกเขียนนะครับ ทีมงานเฮากะสิไปลัดเลาะนะครับ น้ำตกครับ เนาะ อันนี้คือน้ำยังไม่หลากเท่าไหร่ครับ ครับ ทีมงานได้เห็ดอยู่นะครับ มาเก็บเห็ดแล้วก็มาเที่ยวชมน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกเพิ่น พี่น้อง วิวบรรยากาศข้างบนครับ สวยงามเด้อครับพี่น้อง ท่ามกลางป่าเขียวขจีเนาะครับเนาะ นะฮะ น้ำตกสวยงามมากครับ เดี๋ยวสิลงพาไปลงไปเล่นข้างล่างครับ นะ เดี๋ยวตามลงไปครับนี่ฮะ โอ้ หิน พระลานหินงามครับพี่น้อง ครับ เป็นอันซีนอีกหนึ่งที่ของอำเภอเซกาเนาะครับ จังหวัดบึงกาฬของเราครับ ป่าท่ามกลางป่าแมกไม้สวยงามพี่น้อง หน้าฝนกะ ป่ากะเขียวขจี พืชพันธุ์ธัญญาหารกะอุดมสมบูรณ์เนาะครับ งามงามครับ วิวบรรยากาศสวยงามครับ อันนี้เป็นชั้นเทิงของน้ำตกนะครับ ผมจะลงไปชั้นล่างนะครับ โขดหิน โอ้ งามครับพี่น้อง ทีมงานลงไปก่อนละฮะ พี่น้องสวยสวยสวย นะครับ ป่าเบญจพรรณป่า นะครับทีมงานอยู่ข้างล่างนี่ครับน้ำตกชั้นล่างครับเดี๋ยวเขาเสมาเล่นอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ฮะ สมาเล่นน้ำตกอยู่ตรงนี้ครับ พี่น้องครับ น้ำตกตาดนกเขียนชั้นล่างพี่น้องมาตามผมเข้ามาครับเดี๋ยวจะพาเล่นน้ำตกเนาะวันนี้เนาะ ก็จะสิมึนๆเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง อันตราย ผมก็ให้ก็ได้ น้ำบ่แห้งครับถ้าน้ำแห้งมันสิสไลด์ได้ครับ เห็นวิวข้างบนไหมวิวข้างบนสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปโฟกัสทางนู้นไหม โฟกัสลงแอ่งน้ำ แต่ผู้มากกันระวังลื่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำเนาะเด็กๆก็จะลื่นได้นะครับ นะฮะ ตามมาครับ ตามมาครับมาใกล้ๆ นะครับถ้าเวลาน้ำหลากแอ่งตรงนี้ แอ่งตรงนี้สีน้ำไหลครับแอ่งตัวนี้ถ้าน้ำไหลเนาะมันก็จะ สไลด์ได้ สไลด์น้ำได้ อาจจะ ระวังนิดนึงเรื่องของความลื่น มันลื่นเพราะว่ามีตะไคร่น้ำครับพี่ครับตากล้อง จะให้ดูหลุม จะให้เบื้องหลุมครับพี่น้อง หลุมน้ำบางเครื่องป่ากับมาอยู่นี่กับนี่นะฮะ หลุมเดี๋ยวต้นหลุมนี้ดีกว่า เย็นชื่นใจครับ หน้าบนภูเขาเย็นนะพี่น้องคลายร้อน ตามมาครับตามมาแอ่งนี้ นะครับ ก็จะเป็นลำธารไหลลงไปข้างล่าง ลำธาร ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งมันก็จะมีหน้าผาที่น้ำตกไหลลงไปห้วยไหลลงไปห้วยข้างล่างอีกชั้นหนึ่งอยู่ครับ นะฮะสังเกตป่าซิ่วป่าขาวป่ายังแบบกระไร แคนกล้องมาทางนี้เดี๋ยวไปทางนี้ คือถ้ามาเที่ยวน้ำตกก็ให้ระวังความปลอดภัยนะครับเรื่องน้ำป่าไหลหลากเนาะเขาก็ต้อง ฟังเจ้าหน้าที่อุทยานเพิ่นบอกน้ำมาทั้งเทือ แล้วก็มันจะมีความลื่นของน้ำตก ความลื่นของน้ำตกก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้เหตุให้อันตรายเนาะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ โอเคครับมื้อนี้กัน ฝากความสวยงามของน้ำตกตาดนกเขียนไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้า สิเฮ็ดหยังสิไปหยังเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้สวัสดีครับ บรรยากาศของน้ำตก ตาดนกเขียนครับ สวยงามครับ พิกัดที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ สวยงามมาก เป็น unseen อีกทีนึงพี่น้อง ใครแวะมาบึงกาฬก็แวะเที่ยวแวะชมกันได้เด้อครับเด้อ ครับ สวยงามครับ สวยงามป่ะพี่น้อง นะครับโอ้โชว์น้ำตก นะฮะ เขาถ่า หลายฤดูนี่มาโดนแล้วเนาะครับเนาะหลังจากที่พักกันแห้งแล้งมาโดนครับ นะฮะ สวยงามครับพี่น้อง ขอเชิญชวนเด้อครับเด้อมาเที่ยวน้ำกันครับ หน้าฝนแล้วเที่ยวน้ำตกเนาะครับเนาะ